สวัสดีครับ อยู่กับสตาร์วินไม่ใช่ดิไม่ใช่สตาร์วิน อยู่กับ แม็กสองพันยี่สิบสองเรียกว่าที่แม็กนะครับผมพี่แม็กนะ โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเราจะมาเล่นฟาร์มเออชื่อ map จำชื่อ map ไม่ได้นะ นั้นเดี๋ยวไว้เขียนชื่อ map แล้วกันนะ โอเค เนาะ ขออัดสักนิดหน่อยไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว มาฟาร์มกันดีกว่า ตอนนี้เราวิธีฟาร์มก็คือว่าเห็นข้างหน้าไหม แค่กดมันแล้วก็ยิงมันเลยทันที เลยให้ผมไปเชียร์อะไรดูสิ มีเฟซทำเลยนะมีเฟซแต่ไม่ใช่ของฟรีนะ มีเฟซให้ทำด้วยเนาะ อ่าให้ตาหาแล้วประกันอีก ให้ไปให้ไปโจมตีอีสองถันนี้นะสองถันทำไหนวะ นี่ไม่ใช่ดิไม่ใช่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  คล้ายๆคล้ายๆเกมเนี่ยเอเทสเวเตอร์เอ็กอะแต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้นนี่ คล้ายๆเทสเวเตอร์เอ็กแต่ว่ามันเป็นแบบ เรียกว่าไงอะเอหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ตัวน้อยน่ารักตัวหนึ่ง โดยไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง นั้นก็ไป เช่นว่าเออต้องทำเฟซอะไรบ้างเช่นว่าเออ คล้ายๆทำเฟซเลยนะโอเค วิธีเล่นก็คือว่าคล้ายๆ Excavator X แหละ แต่ว่าคุณต้องเปิดกล่องนะเช่นเออคุณได้ตังค์เท่าไหร่ตังค์เยอะ อะไรตอนนี้ เช่ให้ให้คุณไปฆ่าไอ้ตัวนั้นนะฆ่าไอ้ตัวกลมๆอะไรสักอย่างแหละ เนาะ คุณต้องไปฆ่าไอ้ตัวกลมๆอะไรสักอย่างแหละเดี๋ยวมาหาให้ นี่ไงตัวนั้นไงใช่ไหม เนี่ยตัวเนี้ย มันจะเล็งจ้องเล่นคุณตลอดเวลาเราต้องสู้กับมัน คล้ายๆเออโปเกมอนนะแต่อันนี้ไม่ถึงขนาดนั้นเลยโอเค เล่นเรื่อยๆนะ เอ๊ะ ใครวะคุณจังเลยเฮ้ เก็บเข็มแดงมาจากไหน เดี๋ยวนะขอแป๊บนะ คุ้นจังเลยเฮ้ เข็มเข็มแดงอยู่ไหนวะ เอาไม่เจอเว้ย เอา ขีดเข็มแดง ใครวะเนี่ย มาจากไหนขีดเข็มแดง ไม่ใช่ เดี๋ยวมันไม่ไม่มีรายชื่อขีดเข็มแดงอ่ะ เดี๋ยวดิเดี๋ยว เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว เฮ้ยขีดเข็มแดงใครวะ ไม่มีชื่อด้วย เดี๋ยวผมหาอยู่อ่ะเดี๋ยว จริงๆในไม่มีชื่ออ่ะเฮ้ย มาจากไหนขีดเข็มแดงอ่ะ เดี๋ยวขีดเข็มแดงมาจากไหนอ่ะเนี่ยดูดิ มาจากไหนไม่รู้อ่ะเนี่ยดูดิ ผมหาแล้วไม่มีชื่ออ่ะ ไม่รู้ใครมาจากไหนไม่รู้อ่ะไม่มีชื่อด้วยเนี่ยผมหาแล้วไม่เห็นมีเลยเนี่ย เนี่ยวันนี้ใครก็ไม่รู้ไม่รู้ เนี่ย แล้วขีดแดงมาจากไหนไม่รู้เนี่ยเนี่ยผมหาผมหาหาไปแล้วไม่เจออะ ไม่รู้ขีดแดงมาจากไหนด้วย แปลกมากเลย เอ็ม พี ซี ไม่น่าใช่เว้ย เอ็ม พี ซี ไม่น่าเล่นแบบนี้นะ แปลกมากไม่น่าใช่ เอ็ม พี ซี เลยไม่น่าไม่ใช่ เอ็ม พี ซี ในแมปเลยนะ ชื่ออะไรวะขีดแดง เฮ้ยแปลกเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว คือผมตกใจมากเลยคือว่า มันไม่มีชื่อจริงๆเว้ยหรือว่าหาไม่เจอหรืออะไรเงี้ย หรือเขาปิดชื่ออย่างงี้ ไม่ให้ใครหาเจอ เหลี่ยมเยอะนี่นี่โอเค เราใส่ข้าวโพดเนี่ยเดี๋ยวเราห่างๆดีกว่าเดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้รหัสผม ก็ อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะขี้เกียจตัดไม่มีอะไรมากเราจะฟาร์มในสิบเอ็ดนาทีสุดท้าย โอเคจะฟาร์มเรื่อยๆเนาะ ให้ไปฆ่าตัวไหนวะอ๋อฆ่าไอ้ตัวนี้เหรอตัวใหญ่เลย ผมเล่นไม่ค่อยบ่อยนานๆทีจะเล่นนี่ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอ่ะนะ ผมไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลยมาเล่นแบบนี้แทน ฟาร์มยาว รับอุตสาไฟ เอาใหม่อะไร แล้วก็อะไรอีกเนี่ย เอออะไรวะอ๋อรับแรก โอเคมีภารกิจใหม่ ของรางวัล รางวัลได้ตังค์โอเค ภารกิจต่อไปครับผมนะ ให้ไปวาร์ปที่ไหนนะ ไปเปลี่ยนสถานที่ เนี่ยมันไปที่เดิมนี่หว่า อะไรวะเนี่ย ผมสงสัยก็คือเขตติดแข่งมาจากไหน แล้วก็ทำไมไม่มีชื่อผมแปลกอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่รู้ใครไง เนาะ เข็มแดงหรือว่าตาฝาดตัวเอง ผมลองแอปมั่วๆนะ ผมกลัวโดนแฮ็กไง แต่โชคดีมีมีสำรองอยู่ สามสี่อัน แต่บอกใครกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะยาว สวัสดี สวัสดี มาเราตอบว่าสวัสดี เขียนแดงเนาะ เขียนแดง เออ เขาไม่เห็นทีมอะไรเลยแล้วทีมมาจากไหนอะ แปลกมาก ใครไม่รู้อะ แปลกมากเลยอะ <laughs> ไม่น่าใช่โปรนะ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ ผมว่ามันแปลกเหมือนนี่ คราวนี้อะไรเป็นการตัวแหละ เออให้ผมจัดการตัวอะไร ตัวนั้นเหรอ หรือตัวไหน ดูสิ ตัวบอสเหรอ ไม่ใช่ตัวนั้นดีกว่า อ๋อ ตัวนี้ดีกว่า โอเค ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม มา ยิงไปหรือสุ่มไป เดี๋ยวไปสุ่มก่อน นะ เดี๋ยวสุ่มเสร็จแล้วก็จบคลิปเลย ไม่รู้ทำอะไรแล้วนะ เราจะอัดแค่นี้แหละ อาจจะตัดน้อย ผมไม่ค่อยตัดเยอะหรอก ขี้เกียจตัดไง เดี๋ยวลองดูก่อน อาจจะตัด ผมไม่แน่ใจ โอเค มาสุ่มแล้วนะ โอเค ได้ตังค์ เรียบร้อย เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ยากก็ ตอนเนี้ย คือตอนนี้ยัง ชิวๆ ลมๆ อร่อยอยู่ เออ ไปสุ่มก่อนดีกว่า ผมสงสัยคือขีดสีแดงมาจากไหน แล้วไม่มีชื่อด้วย มันแปลกตรงนี้แหละ ให้ผมชี้ไปทางนู้นไม่ทำอะไร ชี้ทางนู้นอะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ให้ผมชี้ทางนู้นเหรอ ก็งงนะ ภารกิจ หรือยนต์ รถ รถผมก็วิ่งช้าเกิน มา มีอะไรให้สุ่มบ้างไหม สุ่มอะไรก็ได้ ได้หมดสดชื่น เออ โอเค สุ่ม นี่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ได้คูณสาม โอ้ ไม่ได้หรอก ผมมีตังค์ ในเกมเป็นแสน สามารถรวมกันได้นะ แต่ว่า ตอนแรกตอนแรกจะ stream แต่ว่าขี้เกียจ stream คือต้องซื้อใช่ไหม ต้องซื้อเหรอ กี่บาทเนี่ย สองร้อยเพชรเหรอ ปิ้ง ซื้อ ซื้อแล้วซื้อให้มันคุ้มเลย เราจะเก็บใหม่ไม่ต้องห่วง ก็เหมือนเล่นเล่นที่ ก็เหมือนเล่นแบบเพชรซื้อเวเตอร์อีกอะ แต่ไม่ถึงกับขนาดนั้นนี่ ทาย ทาย ผมว่าแท้แน่เลยอะ ผมว่าแท้แน่ๆ เชื่อไหม แพ้แน่เลยโอ้โอ้ยโหดอยู่นะ สู้แบบสู้ชีวิตมากเลย สู้ชีวิตมากเลย โอ้สู้โอ้โอ้เพื่อนผมสู้ชีวิตมากเลย สี่ตัวนี้แบบสู้ชีวิตมาก โอ้